เช้านี้เนี่ยนะครับคุณทักษิณสวมเสื้อโปโลสีน้ำเงินเดินได้โดยไม่ต้องนั่งวีลแชร์สวมเฝือกที่คอแต่ไม่มีเฝือกแขนครับ
เดิน เดินได้
จบ
ไม่หรือว่าต้องบอกและเดินได้แล้ว
เดินได้แล้ว
และเดินได้นะ
มีแรงแล้ว
เออ
และเออและเดินเออเดินได้
เดินเดินเองได้นะ
เดินหน้า
เออและเดินได้นะ
เดินเองได้นะเออ
นะคะ ขณะที่เมื่อวานนะคะก็มีภาพของคุณทักษิณนะคะไปวัดราชบพิตรนะคะเพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชโดยข่าวบอกนะคะว่าคุณทักษิณมีลักษณะแข็งแรงไม่มีอาการป่วยใดๆไม่สวมเฝือกที่คอแล้วก็ที่แขนแล้วอย่างนี้
เออคือภาพเมื่อวานนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าหลายต่อหลายคนก็
เออ
<laughs> จับตาเลยแบบเฮ้ยคือยังไงเนี่ยเออ
เออ เฮ้ยมัน หายไปหรือเปล่า
อุปกรณ์ครบไหมเอออะไรแบบนี้
เออ ซึ่งในประเด็นนี้นะคุณผู้ชมครับผมไม่รู้ว่าแบบว่าข่าวในประเทศไทยตอนนี้นี่เป็นอะไรนะหรือมันสนุกจริงๆถ้าคุณผู้ชมตามดูข่าวนะไม่ว่าจะแทบไม่ว่าจะข่าวสำนักไหนไอ้ประเด็นเรื่องว่าคุณทักษิณจะไปที่ไหนอ่ะ
เออ
กับคุณทักษิณจะทำอะไรอ่ะ
เออ
สองอย่างเนี้ยมันแทบจะมาทีหลังนะ
เออ
แต่อะไรที่มาก่อนเสมอแทบจะทุกข่าวอ่ะคือใส่เฝือก
เออ
คือเหมือนคุณทักษิณใส่เฝือกบลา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 ก็ว่าไป
ยังยังดูยังดูป่วยอยู่ไหมเป็นฟีลนั้นน่ะ
เออ แทบจะทุกสำนักข่าวเลยคือเฝือกต้องมาก่อน
อย่างแรกเป็นแบบว่าเออใส่เฝือกไหมอันนี้อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะหลายคนน่ะอาจจะเครียด
อ่า
เออเครียดจริงๆแบบประมาณว่าเนี่ยดูสิเห็นภาพเมื่อวานนะ
เออ
ไม่มีอุปกรณ์วันนี้มาเฮ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆอยากให้มองอันใหม่ว่าไหนดูสิวันนี้จะมี
เออ
เออ
อะไร
เฮ้ยจะมีอะไรเออ
จ ริงๆคือแบบว่าเดี๋ยวจะเครียดเกินไปเออ
โอเคถ้าเราจะมองไม่ให้ bias เราให้มันเป็นกลางที่สุดปอกคอเนี่ยมันก็บางทีมันก็แบบเอ้ยวันนี้เรารู้สึกแบบ
อ่าโอเคไหมเออไม่
ไม่เมื่อย ไม่ไม่
อ่า
เมื่อยหรือเปล่าเออ
เกร็งก็อาจจะใส่หรือเมื่อวาน
เพราะวันก่อนไม่ใส่หรือเปล่า
อ่ามันก็เลยแล้ววันนี้ก็เลยต้องใส่
ก็เลยวันนี้ก็เลยเหมือนกำเริบ
หรือหรืออ่ะ
ใจร้อนเกินไปรีบถอดไง
แง่ดีเขาต้องไปไหว้พระ
อ่ะ
ก้มก้มอะไรลำบาก ทิ้งไว้ในรถ
อ๋อ
ชึบ
คือคุณผู้ชมครับด้วยความอยากรู้นะครับ
อืม
เราก็เลยไปขอให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยสังเคราะห์รูปออกมา
อ่าครับผม
ก็ถาม เอ ไอ ไปครับว่าเฮ้ยสภาพคุณทักษิณน่ะจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากวันนี้ครับ
เออ เอาน่าสนใจครับ
เราไปดูภาพจาก เอ ไอ กันเลยครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากวันแรกกันก่อนนะครับ
เอาวันแรกครับ
วันแรกนะครับ
อ่า
มาครับ
เอ ไอ ว่าไงครับ
ก็คือที่เราเห็นเมื่อกี้นี้จาก
อ๋อ
วันแรก
มติชน
โอเค
นี่ก็มี
วันแรกคือวันนี้นะ
วันนี้วันนี้
ก็ที่เนี่ยวันเนี้ยก็คือปอกคอกับกับแมส
วันนี้นะครับ นะฮะอ่ามีแมส
คือวันก่อนหน้านั้นไม่มีแต่เราเริ่มต้นกันวันใส่เสื้อน้ำเงินเสื้อฟ้านี่แหละ
อ่ะ โอเคอันนี้เป็นภาพที่เราส่งไปให้
อ่า
เอ ไอ นะครับช่วยสังเคราะห์ว่าเออวันแรกเป็นอย่างนี้นะวันต่อไปเป็นอย่างไร
ใช่ครับ อ่า อ่า
วันที่สองครับอ่า
โอ้
โห เอ ไอ ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีเฝือกสองข้างนะครับ
แล้วทำไมต้องคนละสี
ครับผม
นะฮะเป็นเฝือก
ด้วย
เป็นแนวครับ
สีชมพูกับสีดำนะฮะ
กับสีดำ
ใช่ครับผม
ไม่รู้มีนัยยะอะไรหรือเปล่า
อ่า
อ่ะมีต่อไหมฮะ
มีต่อครับ
ไหนฮะ
มาแล้วฮะ
วันต่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อมา
เอ้ย
เฮ้ย เอไอ
เฮ้ย มันจะซ้ำซ้อนหรือเปล่านะแต่อันนี้
เอ ไอ
เอ ไอ ก็คือสังเคราะห์มา
อันนี้คือมีผ้าขาวม้าเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย
อืม
เออใช่
โอเคอันนี้คือ generate ของวันที่สองใช่ไหมครับ
อ่าวันต่อต่อมา
อ่า
วันวันถัดมานะ
วันต่อต่อ
อ่าเหรอ
ครับ
อ่า
อ่า
เออแล้วอันนี้เหลือกี่ภาพ
อ่า
ภาพหนึ่งครับ
เหลืออีกภาพนึง
เหลือภาพหนึ่ง
ภาพหนึ่ง
อ่ะโอ้โหอุตส่าห์ generate ให้เพิ่มเติมอีกหนึ่งภาพ
มันเป็นยังไงครับภาพสุดท้าย
อ่ะไปดูครับ
เป็นวันต่อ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 มาครับ
วัน
วัน
ครับ
ต่อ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 มา
ต่อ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 มาอุ้ย
อ้าว
อุ้ย
เอ ไอ
เอ ไอ
มันเกินไปแล้ว
ครับผม
โหนี่ถ้าถูกขึ้นมานี่เดี๋ยวต้องเอาน้ำแดงไปถวายแล้วนะ
ใช่
เออ
แต่ผมแค่สงสัยเดียวคือถ้าเอ
ฮะ
ไอ มึงจะฉลาดขนาดนั้นเนี่ย
ครับ
มึงช่วยทำอะไรให้ดีกว่าวันต่อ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 มาได้ไหม วันรุ่งขึ้นวันถัดไปอะไรต่างๆกันานาก็ได้ มึงเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้กูครบเลยแต่มึงอธิบายแต่ละวันว่าวันแรก
วันต่อต่อ
เออ
วันต่อ
วันต่อมา
วันต่อมา
วันต่อต่อมา
ไปไกลๆเลยเออ
แล้วก็อุ้ยวันต่อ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 มาฉลาดมึงฉลาดมาก เอ ไอ